สวัสดีค่ะ วันนี้วิริยะประกันภัย มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สำหรับคนขับรถดีมาแนะนำ ชื่อว่าสองบวก Good Drive หากคุณเป็นคนขับรถดี ไม่เคลม การันตีคืนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตรวจสภาพรถ รับประกันรถอายุสูงสุดถึง ยี่สิบ ปี คุ้มครองเหมือนประกันสองบวกเลยค่ะ คุ้มครองกรณีรถชนรถ ซ่อมเขาซ่อมเรา รถหาย ไฟไหม้ แต่พิเศษกว่า ด้วยการเพิ่มความคุ้มครองภัยก่อการร้าย และคุ้มครองการโจรกรรมทรัพย์สินภายในรถวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท เบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันหกร้อย บาทต่อปี คุณประกันสูงสุดถึง ห้าแสน บาท สองบวก Good Drive ขับดีไม่มีเคลม การันตีคืนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าห้าเจ็ด หรือศูนย์สาขา และตัวแทนวิริยะประกันภัยทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วิริยะ ดอท คอม หรือโทร ศูนย์สอง หนึ่งสองเก้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ใครรู้ตัวว่าเป็นคนขับรถดี เรียนเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ